มิ
สวัสดีครับ
ทุ ติยัมปิธัมมังสร
มื้อนี้นะครับอยู่อุดรพาเพลินนะครับได้มา
ณังคัจฉามิ
บุญฮอกสากเขาหน่อยเขาใหญ่เนาะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เมืองบรรยากาศไปพร้อมๆกันเด้อนะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงนะครับ พระเพิ่น
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ให้ พรนะครับรับศีลพรหมดแล้วนะครับ
ต
ิ
ติยัมปิพุทธังสร
เชิญรับชมไปพร้อมๆกันไปนะครับ
ณังคัจฉามิ
รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเด้อนะครับเชิญครับ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอมะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
สาธุ
สีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุอมะพันเต สาธุโอกาสาโอกาสาสาธุโนพันเต ทุขันจะวะรัญจะ